เออเออเออเอ้ยจะแม่นเกาะ ยายสมตัดกิ่งมาขั้นเลยจ้าพี่น้องแต่งแล้วจ้า แต่งเกือบจะเสร็จแล้วค่ะเกือบจะเสร็จแล้วล่ะแต่งอยู่สองมือจ้าพี่น้อง แต่งอยู่สองมือเฮ็ดให้สำบายตาสำบายใจขึ้นละบาดนี่ <laughs> หญ้ากับบักท่านค่ะหญ้ากับบักท่านอยู่คนละส่วนในจักหน่อยบาทนี่จ้าพี่น้อง
อืม
นี่ก็เป็นดอกแล้ว บาดนี้ยายก็จะเริ่มฉีด ฮิวมิกพาดบูมแปดแปดใส่ได้บาดนี้เพราะว่าตอนฉีดนั้นอันมันเปลืองยานั่นจ้าพี่น้องอันงามันหลายเนาะจักสิฉีดหมองได้แน่ บาดนี้ตัดออกแล้วจ้า ตัดออกแล้ว บาดนี้ก็จะฉีด บูมแปดแปดก็ฮิวมิกพาดทำให้ลูกใหญ่ลูกโตลูกดก ขั้วไม่หล่นไม่ร่วง
เออ ไปเบิ่งตัวพุ่นนะ
มามาดูอีก ใส่ได้ผลได้จ้าพี่น้องบูมแปดแปดเด้อฉีดลงไป มันทำให้ลูกโตเดี๋ยวลูกออกเนี่ยงาม นี่ ทำให้ลูกใหญ่ลูกโตจ้ะพี่น้อง ปานนี้ยายกับสิผสมอันนั้นน้ำอินดีบน้ำใส่บ่ให้เป็นจุดเป็นด่างเพิ่งได้สร้างมาแล้วก็ผลกำลัง หยุดตก จะได้ฉีดจ้ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืน เดี๋ยวได้ใจฉีดแล้วเดี๋ยวได้ฉีดแล้วเอาเอาเอากิ่งอันนี้ออกก่อน แต่งกิ่งออกก่อน แต่งกิ่งออกก่อนบางหูบางตาเลยจ้ะพี่น้อง แต่งออกจ้าเล่าเศร้าสวนจ้า แต่งออกแล้วแล้วก็ ฉีด ฮอร์โมนลงไป บูมแปดแปดลงไป นี่แหละจ้าเศร้าสวนเฮาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ยายก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทุกท่านค่ะที่มีสวนพุทราจ้าทำไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ามือได้เฮาเมื่อยเฮาก็นอนมือได้ดูก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละ เนี่ยได้ละเพื่อชีวิตเพื่อ จะได้ กินนี่ละ เนี่ย ตัดแต่งหนีบออกไปน้ำ
อ่า กัดกินมึงด้วยไหม
อือหือ แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ กรอบ หวานอร่อย ด้วยบูมแปดแปดฮิวมิกพาร์ท ฉีดเด้อพี่น้อง ฉีดฉีดฉีดได้ผล ลูกค้าก็ถามหา ว่าบางท่านสวนนี่แซ่บว่าซ่าน นั่นแหละสุกบ่ท่านจ้ะพี่น้อง ถูกอาหารเลย ยายกับหนูยิ้มกะ
แม่ค้ารับบ่อั้น
มาขายรับบ่อัน แต่ว่ามันสุกบ่ทัน สุกไม่ทัน มาทันจ้า แต่งออกแล้วจ้า แต่งออกแล้วจ้า มากระมักไล่ๆอยู่จ้าพี่น้อง ไอ้มักไล่ๆจุดๆบายฮะ มันแซ่บแบบว่าเป็นหน่อยนะจ้ะพี่น้อง
อืม
แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บ จ้าบ้านนี้บ่คือดงเสือปันใด <laughs> บ่คือดงเสือปันใดก็ก็สวนบักทันละบ้านนี้ คือดงเสือปันไดพี่น้อง นี่บอกแล้วจ้านี่บอกแล้วจ้า คือสวนบักทันนะจ้า เฮ็ดไปมือนี้มือหน่อยทำแห้งเข้าใดนะจ้าพี่น้อง ทำแห้งเข้าใดนะ แห้งเข้าใดเฮ็ดได้เฮ็ดไปนี่ละ นี่ละนี่ละ ต้นนี้ก็ยังนาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าย่ายกับแพง ย่ายกับแพง ย่ายกับแพงงามันอยู่ก็เลยจงไว้ซะก่อน ต้นนี้ต้นนี้เฮ็ดจังสี่ต้นนี้ งามงาม แต่ว่าก็ยังสิได้มนมนอยู่เพราะว่า กิ่งนี่ก็งามอยู่นะนะไม่ไม่หมากอยู่ ก็เลยเอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำพอซองเห็นเสือ โอ้ตาย โอ้โอ้ ซองเห็นเสือนี่ละ นี่ห้ามมาเห็นจะงามในกลุ่มนี้ เอามาทายมองอันคัน คันกัด
ต้นตัวนี้แม่เอาเอาเลยแล้วมันปงหยอดมือแม่นบ่
อืม เอ้ามันเป็นดอกอยู่เลยรู้ไหม
<laughs>
มันเป็นดอกอยู่
เออเป็นดอกมันสิได้มาอยู่
ได้ มันเป็นดอกอยู่จ้ะพี่น้องมันปงไม้อยู่ยายว่ามันสิท่านได้เก็บอยู่ดอกเลยจงไว้ มันงามอยู่ โอ้ นี่ หญ้าก็เป็นดงอยู่ แต่ยูนมันสิเห็นบ่อัน กองไว้นี่ก่อน กองไว้นี่ก่อน ต้องเสือออกออกต้องเสือ หนูยิ้มไปโรงเรียนจ้ะพี่น้องมือนี่เป็นเงียบเงียบ แต่เก่าแหละเป็นอีโมโลกโปกเปกอยู่ วุ่นวายสหายยะอยู่ มือนี้แล้วไปโรงเรียนมือนี้ ว่านี่กระบงน้ำออกจากมือให้ยายน้ำปักน้ำบักท่านปัก นี่หนีบออกแบบนี้แล้วพี่น้องบาทนี่ นี่ หนีบออกหนีบออกนี่ละ นี่ น้ำบักท่านปักมือ ยิ้มวะ นี่ แต่ตัวนี้เป็นดอกอยู่นะ ตัดยอดออกเนาะ นี่ตัดยอดไว้
แต่ไอ้เพ้อ
ตัดให้มันอย่ามันสูงขึ้นให้มันมาเลี้ยงตัวลุ่ม นี่ เนี่ยซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ สวยแล้ว สวยแล้วสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง นี่หมากหมากมาเบิ่งหมากใกล้ๆเนี่ยนี่ นี่หมาก นี่หมากน้อยๆหมากน้อยๆกำลังงามนี่หมากน้อยๆนี่ ดอกดกอยู่จ้า ดอกดกอยู่จ้าแต่งออกก็จะเป็นแบบนี้นะจ้า จ้าแต่งออกนิดน้อยๆน้อยๆนี่ละ ได้แล้วบาทนี้ บ่เป็นตะยานเสือแล้วบาทนี้ <laughs> มันเป็นแล้วบาทนี้ ยายก็จะแต่งไปเรื่อยๆยังอีกหาหกแถวจ้าพี่น้องฟังเท่านี้ยังอีกหาหกแถว เดี๋ยวยายแต่งอยู่สองมือแล้วมือบ้านนี้ก็มือนี้
น้ำปักมือบ่
น้ำปักมือ น้ำก็ปักมือจนกำเขาก็บ่ได้น้ำปักมือเป็นแผลให้หนูยิ้มบงให้หนูยิ้มก็ว่าบ่เห็นบ่เห็นหนูยิ้มว่า นี่ นี่ น้ำปักมือ ปวดขนาด เอาท้ายเข้ามาห้าเมตรทีก่อน